สวัสดีครับ FC Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับผมก็มาดูอีเวนต์ตัวล่าสุดตัวนี้ครับ ชื่อว่าอีเวนต์ Lucky Piggy Bank Party นะครับผมก็จะเข้าร่วมยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ วิธีการเข้าร่วมครับ ตามเข้ามาเลยครับผม ลำดับต่อมาครับ เข้ามาอยู่หน้าอีเวนต์แล้วนะครับ มาดูทางด้านขวามือครับ ตรงนี้นะครับ จะเจอคำว่า Start นะครับ เราทำการกด Start ได้เลยครับ ปุ่มสีแดงครับ กดเข้าไปครับ ก็คือจะมีการถามครับว่าต้องการเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ เราทำการกดสีแดงได้เลยครับผม ตอนนี้นะครับเข้าร่วมไปเรียบร้อยนะครับ การกดปุ่มสีแดงได้เลยครับผม ตรงส่วนนี้นะครับ เราก็ทำการเข้าร่วมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านขวามือครับ ตรงเลเวล1นะครับ ตรงนี้เราจะได้แต้มมานะครับ ทั้งหมด 200p นะครับผม ตรงนี้นะครับเราต้องรอผู้เข้าร่วมให้ครบทั้งหมด 5 คนก่อนนะครับ ถึงจะ ไป step ต่อไปเป็นเลเวลที่ 2 ได้นะครับผมลำดับต่อมานะครับ เมื่อทำการเข้าร่วมเรียบร้อยนะครับ เราทำร่วมกิจกรรมนะครับ ก็คือว่าด้านล่างนี้นะครับ ก็คือจะมีให้ทำภารกิจนะครับ ก็คือทำการเล่นนะครับ กิจประจำวันนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีหมวดโหมดปกตินะครับ แล้วก็โหมด VSA นะครับ แล้วก็โหมดผู้จัดการทีมนะครับ ตรงนี้ก็คือทำให้ครบนะครับ แล้วก็ถึงจะไปเลเวลที่ 2 ได้นะครับผม ก็คือทุกๆวันนะครับ ก็คือมาทำตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือเลเวล2 3 แล้วก็ 4 แล้วก็ 5 นะครับผม เพื่อจะรับของรางวัลนะครับ ส่วนรางวัลสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็เมื่อทำครบทั้ง5เลเวลแล้วครับ ก็สามารถจะรับรางวัลได้เลยนะครับ จะเป็น Lucky TP Box นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มรางวัลได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเมนูด้านขวามือบนนะครับ กดคลิกเข้ามาครับลำดับต่อมานะครับ ดูตรงด้านซ้ายมือล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ ที่เป็นเลข0นะครับ ตรงนี้จะใช้ตั๋วนะครับ ตั๋วก็คือจะเป็นตั๋ว พิกกี้นะครับ หรือเป็นตั๋วรูปหมูตัวนี้นะครับ ก็คือจะมาใช้ตรงส่วนนี้นะครับผม แล้วก็มาดูทางด้านขวามือตรงนี้ครับ 5.3 นะครับ ไอ้ส่วนนี้ก็คือว่าเป็นการลงทะเบียนผู้ที่ลงทะเบียนทั้งหมดนะครับ ก็คือ ทั้งหมด 71,355 คนนะครับ ที่มาลงทะเบียนนะครับ แล้วก็จะดูลำดับนะครับ ก็คือจะสามารถมารับรางวัลนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือ อันนี้จะเป็น 440 นะครับ จะเป็นลำดับของแอดเองนะครับ ที่ลงไว้นะครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ด้านขวามือนะครับ รอนะครับ ตรงส่วนนี้ก็คือว่ารอผู้เล่นนะครับ จนครบนะครับ เราก็สามารถมารับของรางวัลได้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นผู้เล่นนะครับ ถ้าผู้เล่นลงทะเบียนครบตามจำนวนที่ ระบบกำหนดไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะมาได้ของรางวัลทางด้านขวามือตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับผม คลิปนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้สนุกกับเกมนะครับผม ขอบคุณครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ